อ่ะวันนี้โอ้โหต้องบอกว่า ไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนี่ไม่ได้โปรโมทอะไรให้ใครเลยนะคือลูกค้าเนี่ยซื้อมาให้กินปลาสลิดอบกรอบสลิดบายทัศนี่คือใครอ๋อของพี่ทัศน์ณตะกั่วทุ่งโอ้เห็นแพ็กเกจแม่งก็ เหมือนขนมอบกรอบธรรมดากินไปแล้วหนึ่งครั้งรู้สึกติดใจเลยซื้อมานี่เลย 3-4 ถุงแล้วก็พร้อมน้ำพริกด้วยนะมีน้ำพริกพวกปลาสลิดกรอบทรงเครื่องพริกกรอบพริกขิงพริกสดกินไปแล้วบางส่วนนี่เปิดมาก็จะประมาณนี้นี่ปลาสลิดอบกรอบแล้วที่สำคัญคือฟังเสียง แล้วเจอกับข้าวสวยร้อนๆนะเนี่ยใส่ไปหน่อยสลิดกรอบทรงเครื่องอันนี้เป็นรสพริกขิง โรยข้าวแล้วก็ ขยำหน่อย มาครับมากินข้าวกับพี่หลงจ้อง นะไม่ใช่นะนี่พี่ตีแม่งอร่อยแล้วต้องบอกต่อนะเขาบอกว่าแดกปลาเยอะๆแล้วจะฉลาด แล้วกรอบ พริกขิงนี่ยังเด็ดอ่ะพริกสดแพ็กเกจก็ดี เนี่ยใครสนใจก็ขึ้นได้แล้วนะสแกน QR code ไปเลยสแกนแล้วก็ไปสั่งได้เลย พริกสดก็อร่อยราดแม่งเลย บอกหยอดน้ำปลาแล้วอร่อยลองเลยดีกว่า นี่ราดปุ๊บ คลุกกับน้ำปลาเป็นคำอย่างนี้ปั้นเข้ามา กลมกล่อมว่ะ ไม่เคยเกิดมาไม่เคยแดกปลาสลิดที่แม่งกรอบขนาดนี้มาก่อน สลิดบายทัศของจริง